เครื่องนี้คือ power amp แบบติดรถยนต์นะครับ ยี่ห้อพารากอนนะครับ พารากอน Paragon Audio ถ้าเป็นถ้าเป็นออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นพารากอนฝรั่งเลยนะเนี่ยนะพารากอนฝรั่ง ถ้าเป็นพารากอนพารากอนไทย ผมยังไม่ได้เปิดดูหรอก ผมจะไขดูก่อนนะ ข้างในมันนะครับนะ เพียงแต่หมุนน็อตสี่ตัวแล้วก็เห็นข้างในแล้วที่เรียบร้อย โอ้ มันเป็นแบบนี้นะข้างใน โอ้ แตกหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ใช่นะไม่ใช่ แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับนะ เออ เอาคร่าวๆก่อนดีกว่า มิเตอร์วัดคร่าวๆดูก่อนนะ วัดดูขยายคร่าวๆก่อน มันเป็น เป็นสี่ channel หรือเปล่านะสอง channel หรือเปล่า สองหรือสี่ สอง channel เนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ยังไม่ต่อไฟเข้ามานะ เดี๋ยวเสียเวลา มันจะเสียเวลามาก นังฟรี ว้า ไม่ไปมาหาบีบตรงบีบแต่แถวนี้วะ อ่ะ มาดูก่อน ซี อี ไม่ได้ช็อตนะ หนึ่งตัวเทียบเท่าสองตัว ด้านนี้ไม่ได้ช็อตเลย ก็มาดูตรงนี้หน่อย มันไม่ค่อยได้การเลย อ่ะ มาดูดู MOSFET มาหน่อยนะครับ วัดวัดตัวหนึ่งนี่เทียบเท่าวัดหมดเลยนี่ MOSFET มันมันต่อเหมือนขนานกันอยู่นะ ขึ้นข้างหรือเปล่า มันก็ขึ้นข้าง ไม่ขึ้นข้างเลยนะ อืมนะ ทำไมล่ะทีนี้อ่าเดี๋ยวลองเครื่องกันสักหน่อยนะครับ ต่อไฟเข้านะทีนี้นะ ต่อไฟเข้านะครับนะสิบสองโวลต์นะครับ <coughs> ต่อไฟเข้าแล้วนะเปิดสวิตช์ภาคจ่ายไฟแล้ว อู้เงียบนะครับเงียบ แอล อี ดี ไม่ติดเนี่ย แอล อี ดี ไม่ติดเลยนะครับนะ เฉยเลยเอา ไม่เห็นติดเลยเลยนะ เป็นเพราะอะไร เอ๊ะทำไมมันเป็นสนิมขึ้นมาแถวๆนี้นะ ตรงไหนหลวมวะ ไม่เห็นได้การเลยนะครับนะแสดงว่าผมก็คงจะต้องได้แกะลึกลงไปหน่อยนึงนะครับนะ มาโอ้โหเนาะเยอะมากนะครับนะดีนะที่ผมมีไขควงแบบมันมีแบตในตัวมันเนี่ยนะ เรียกอะไรเหมือนสว่านเลยแต่มันไม่ใช่สว่านนะมันเป็นไขควงนะ โอ้โหแน่นมากโอเคนะครับเดี๋ยวผมลื้อออกแล้วก็พลิกขึ้นมามาดูว่าข้างล่างเป็นยังไงมันจะมีความชื้นหรือมันจะมีอะไรไหมนะครับมาดูกันดีกว่านะครับนะ โอ้ยแผ่นห้องก็ได้ โอ้เป็นแบบนี้นะครับนะ หมูบอกเลขดำ สิบสองสิบหยังกับว่าไป ว่ามันมีอะไรไม่ไหม้ดำๆแถวนี้เลยนะ อืม โอ้ <laughs> เป็นอย่างนี้นะครับด้านล่างนะครับ เป็นเหลืองๆยังไงไม่รู้นะ เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย ตัวเลขเพียบเลยสิบสองสิบห้าห้าฮะมันคืออะไรล่ะ ว่ากันไปนะครับในส่วนนี้ ช่างวิทย์ก็คงต้องดำเนินการในส่วนของการที่จะต้องมาไล่ไฟเช็คไฟอะไรเยอะแยะเลยนะครับนะ แล้วก็ลายวงจรมันเป็นเหลืองๆมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ต้องล้างทำความสะอาดด้วยนะนะแบบเนี้ย โอ้โหนะครับโอ้ออกก่อนเอาออกก่อน แล้วทีนี้ค่อยใส่ในส่วนของเจ้าตัว ซิลิโคนเข้าไปใหม่ นะครับ เอ๊ะ มันจะเป็นเพราะอะไรนะครับ ทำไมมันไม่ได้การนะข้างบนดูสวยดีนะ ด้านล่างก็ยังมาสวยดีอีกอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าล้างทำความสะอาดออกนี่มันจะสวยมากๆเลยนะครับนะท่านเพื่อนเห็นแบบนี้นะ เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะบัดนี้ โอ้ยมันจะเป็นเพราะอะไร การเช็คจะเช็คยังไงล่ะทีเนี้ย เช็คยังไงล่ะทีเนี้ย ฝนก็ตก หลบฝนสนั่นสะเนืองนะครับ ภาคจ่ายไฟทำงานไม่ได้จะเปลี่ยนไอซีตัวนี้แหละ มันขามันมีปัญหาแล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือวัดไฟแล้วมันมีไฟเลี้ยงอะมันไม่มีโอ้ไม่ทำงานงัดก็ไม่ออกนะนี่ สงสัยดูดข้างล่างไม่สมบูรณ์นะพูดถึงนะ ฟังข่าวโควิดก็เหนื่อยเหมือนกันผมก็ได้ เกิดจากพวกมักเลาะจังไรจริงๆนะเนี่ย ก็คือไม่รักครอบครัวนะครับพวกนี้นะพวกพวกไม่รักครอบครัวนี่แหละพวกนี้มันติดก่อนนะครับโรคเอดส์ก็พวกไม่รักครอบครัวนี่แหละ สถานบันเทิง มันมีเชื้อโรคเยอะนะในนั้นน่ะ ไม่รู้ใครเป็นใครนะครับนะผมบอกเลย ปึงเบิดหล่ะได้เลยนี่แม่จ้างก็ได้ยังพากันไปออนซ่อน มันปึงแล้วโอ้ย วางได้เว้ย พวกปึกก็ปึกเถอะฮะ มันปึงแล้วกันยังวะ ทำงานต่อ เปลี่ยนไอซี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ที แอล สี่เก้าสี่ ไฟไม่เข้าตัวนี้จะเปลี่ยน ในกรณีนี้นะครับนี่มันเหลืองๆแบบนี้ก็ล้างๆออกหน่อยนะครับเพื่อนเดี๋ยวมันจะเกิดอาการนะครับ เพื่อนต้องล้างให้มันสะอาดหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดอาการ ถ้ามันมี ราคา มันมีอะไรเขียนมาในตัวมันอย่างนี้ก็ลบๆมันออกหน่อยนะครับเนี่ย มันจะได้ช่วย มันจะได้ระบายความร้อนได้ ถ้ามัน มันมีอะไรไปบังๆมันอยู่มันก็ไม่เท่าไหร่ นี่เห็นไหมมันเหนียวเหนียวเห็นไหมเห็นไหมครับ ความสกปรกต่างๆ เพื่อนล้างออกด้วยนะครับเนี่ย เพื่อความคักนะครับเนี่ยล้างออกให้ดีแล้วกัน นี่นี่ด้วยนะล้างออกให้มันขาวๆนั่นแหละ เห็นไหมโอ้ขีดตะเล่เนี่ย มีมาตั้งแต่ผลิตมันก็ไม่รู้นะ ล้างออกก็เคาะออกอย่างเงี้ยก็ งานก็ได้การแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องล้างด้วย บางคนก็ไม่ล้างนะ ทินเนอร์หมดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าล้างนะมันจะมั่นใจได้ยิ่งขึ้นนะครับ อย่างน้อยก็ไอ้พวกนี้ก็ไม่นำกระแสไฟนะ เพราะว่ามันมีบางครั้งนะที่มันพวกคราบฟักอะไรต่างๆนี่มันนำกระแสนะ ทำให้วงจรมันรวนแล้วเราก็ หลงทางนะครับนะ หลงทางเหมือนกับหลงเด็กเสิร์ฟแหละผมบอกเลย เวลาเวลาเราล้างเสร็จมันจะเป็นสีแบบนี้ เนี่ยยังไม่ได้ล้างมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมนี่ มันก็ล้างๆออก จะได้ ไม่มีคราบอะไรต่างๆนะ แล้วก็เวลา ลายวงจรมันแตกมันก็จะได้เห็นได้ง่ายนะครับ อย่าไปกี่ทีไรทินเนอร์นะ ล้างไปก็ หอมดีนะ เป็นแบบนั้นนะครับ ยิ่งนาน เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นคราบๆแบบนี้เห็นไหม เนี่ยล้างทินเนอร์ล้างล้าง ความสกปรกก็เอามาซิดใส่หม้องนี่อะไรก็หวานไปนะครับนะ ดังแล้ว ไฟเข้าดังเลย ไม่มีอะไรนอกเหนือจาก การจ่ายไฟนะเพราะว่าจ่ายไฟมาได้ดังเลยนะครับ มันเป็นแบบนั้นนะเพื่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมประกอบก็จบแล้วไม่มีอะไรมากเลย มีหอดหนุ่งยองไง <laughs> นั่นนี่ผมประกอบเสร็จแล้วขันน็อตเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆพึงสังวรไว้นะครับนะ อย่าดื้อมากนะเพื่อน เดี๋ยวติดโควิดเข้านะครับ รักครอบครัวเขาไว้ครับ จะไม่ติดโควิด เพราะว่าถ้าติดโควิดมา มันสิเป็นกองจ้องกองจ่องนะ เป็นกองจ้องกองจ้องอยู่เด้ เห็ดเล่มเลนั่งโกโซ อยู่ น้ำลายก็เหนื่อยออกเหนื่อยออกอย่างน้อยก็เป็นซอมบี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปติดโควิดนะ อยู่กับบ้านกับเพื่อนอย่าไปหาเที่ยวมาก สถานที่บันทงบันเทิงนะ